ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็มา test เสียงนะครับ รีวิวนะครับผมเป็นชุดนะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับตัวนี้ก็ยังไม่รวมส่งนะครับแต่ลูกค้านะครับวันนี้ก็เดินทางมารับเองถึงที่เลยนะครับผมนะครับก็กำลัง test เสียงรอลูกค้านะครับก็ นะครับท่านใดสนใจครับอย่าลืมนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับวันนี้ก็ช่างวัดมานะครับแนะนำตัวนะครับนอกอ่าเนื่องจากนะครับไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับในคลิปนะครับไปนานพอสมควรนะครับก็มานะครับพามาชมนะครับผมนะครับในการรีวิวนะครับเรียบง่ายนะครับผมในการทำงานนะครับโอเคครับถ้าใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับถ้าชอบในผลงานก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมนะครับวันนี้ก็ลุยงานเหมือนเดิมนะครับหลังสงกรานต์นะครับผมก็ทำไปเรื่อยนะครับผมนะครับก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยนะครับทางร้านนะครับไม่ได้ทำตู้นะครับขึ้นงานไว้รอลูกค้านะครับแต่ทางร้าน นะครับขึ้นงานนะครับทำงานนะครับตามออเดอร์ลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับโอเคครับผมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลยครับผมชุดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ นี่ครับผมนะครับ นะครับผมนะครับเจ้าของชุดนะครับ ก็กำลังเดินทางเข้ามารับนะครับตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสิบนิ้วนะครับคาราโอเกะนะครับตู้แยกสองชิ้นงานนะครับตู้สีดำล้วนนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ จะเป็นสิบนิ้วนะครับ โครงหล่อนะครับแม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับไว้คู่นะครับสิบนิ้วนะครับจำนวนสองดอกนะครับหรือหนึ่งคู่นั่นเองนะครับผม ตู้ก็ เสียงกลางนะครับก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับสี่ดอกนะครับแหลมจานสี่นิ้วสี่ดอกนะครับตู้สูงรวมอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ตู้สูงรวมอยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับความกว้างยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับตัวนี้นะครับผม ลึกนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังครับอยู่ที่ สี่สิบหกเซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ มีแจ็ค Speakon นะครับแยก นะครับเอาไว้ต่อพ่วงกับเสียง sub bass กับตู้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 กลางนะครับผมนะครับให้การใช้งานได้สะดวกนะครับตัวนี้นะครับผม สามารถถอดเสียบเก็บสายได้สะดวกเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นขาไอหูกระต่ายนะครับเอาไว้พ่วงต่อกับคาปาหรือจะพ่วงต่อกับแบตเตอรี่เสริมได้นะครับ ด้านในนะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมระบบแอมสองตัวนะครับ class เอ บี สี่ Channel นะครับหนึ่งตัว class D ขับ sub หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีคาปาสองลูกนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ switching นะครับเป็นตัวจ่ายระบบไฟทั้งหมดในชุดนี้เลยนะครับ ก็พร้อมฟังนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับ โอเคครับด้านหน้าก็จะมี pre เจ็ด band แยก sub นะครับหนึ่งตัวนะครับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ pre คาราโอเกะนะครับ วัดโวลต์นะครับผมนะครับ สวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับตัวนี้แจ็ค input นะครับคือตัวเหลืองๆทองๆนี่นะครับผมนะครับเอาไว้รองรับสัญญาณนะครับอื่นๆนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมไฟสีที่ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับผมนะครับ ในเบนซ์บลูทูธโอมาเข้าแล้วนะครับผม
สาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมีอีฮอดสา
เชื่อมบลูทูธเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงเลยครับ
ที่หมู่บุญคุณข้าวเหนียวที่คลองโบราณโอบกอดหัวใจอีสาน บ่มี มือปล่อย
ตัวนี้เบสเพราะมากนะครับ
ไต่คันแท่นากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนและที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเบอร์กว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนยังก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ ฮาโอ ฮาโอละนอ โอ้ ฮาโอ ฮาโอละนอ อายบอกหากันแล้วรักความเป็นอีสานได้บอกลิ่นปลาแดกอายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอทนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่ากันต้องสอบให้ผ่านวิชา หากจริง ขอบคุณกำลังใจนะจากพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะจากพี่ๆของเราด้วยนะคะ เป็นการอนุโมทนาบุญร่วมนะคะให้กับพี่นาคของเรานะคะวันนี้ ให้พี่น้องได้บุญหลายๆเด้อ
เสียงเพราะนะครับชุดนี้ครับ
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิต ปินสามแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนยังเข้าบนทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังบ่ลาวน้ำกันทุกคน มาเจอไทยบ้าน
อ่าโอเคครับผมนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ก็ จบไปนะครับในการ test เสียงนะครับ คุณภาพเสียงนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้านะครับถูกใจแน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับ ผมรับประกันได้นะครับ ลูกค้าเดินทางมารับเองถึงที่เลยนะครับ วันนี้ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ